สวัสดีครับผมเบริเฟอร์ Arena Breakout กันอีกแล้ว Oh yeah นี่คือเกม Tactical Shooter ที่เจ๋งที่สุดในสมาร์ทโฟนและแท็บเล็ตนะครับณเวลานี้ต้องยกให้เขาเลย บอกตรงๆว่าโคตรติด ผมขายไปหลายคลิปแล้วเนี่ย ไปโหลดกันมายัง โหลดฟรีนะ ลิงก์ด้านล่างใน description ลองดูซะไม่เสียหลาย ไป ปืนพกสไนเปอร์กันหน่อยวันนี้ ผมมี quest ต้องทำ มี2ที่ที่ต้องไปนั่นก็คือ ตรงนี้ กูแยกเดียวละ ตามเพื่อนไม่ได้ แม่งไม่ไปที่ที่กูจะไป หันหลังกลับแล้ววิ่งเดียวเลย เราเล่นกับห้องสุ่มก็ต้องอย่างเงี้ย อยู่คนเดียวปลอดภัยกว่าอยู่รวม บางทีแม่งชอบปาระเบิดมาใส่ ทั้งจงใจและไม่จงใจใกล้ๆใกล้ๆวันนี้เราก็ใช้ Desert Eagle ติดดอท ปืนพกสไนเปอร์นะครับ ไอ้ฝั่งนั้นปะทะว่ะ อยู่ตรงนี้กูโอเค ถ้าเล่นกับเพื่อนผมคงไปกับเพื่อนอะแต่นี้ไม่รู้จักกันไง ต่างคนต่างเล่น เฮ้ย 290 285 กำแพงบัง ระวังขวา ขวาเงียบมาก ซ้ายเน้นๆ ถ้ามันยังไม่ชิฟ อาจจะบอทหรืออาจจะคน ประเมินลบไว้ก่อน ไม่ดีทั้งสอง เอ้ย เสียงฝีเท้า เจอละ เก็บของเหรอจ๊ะ คนนี่เอง บอทไม่เก็บของหรอก อ๋อ โอเค คนยิงบอท อ่ะ ซ้ำ มาคนเดียวปะวะ กูเปลี่ยนแม็กก่อนละ เฮ้ย ยังอยู่ ยังอยู่ คนเดียวหรือมาเป็นตี้ น่าจะเดียว ได้ยินคนเดียว เฮ้ย หัวโผล่ ปืนพกสไนเปอร์ คว่ำไป <laughs> เรียบร้อย ทรงนี้น่าจะคน เดี๋ยวสีเขียวก่อน โอ้สองศพเลยเหรอ กำลัง loot เลยสินะ แล้วกูก็เข้ามาเจอพอดี ไม่แน่ใจว่ะ เปลี่ยนแม็กก่อน เหยี่ยวทะเลทรายนี่แหละเอาอยู่ เดี๋ยวเรามาจัดการในนี้ ในอาคารจะได้เปรียบ คนที่อยู่ข้างนอกจะเห็นเราช้ากว่า เราสลับไป3แม็กละ เราไม่ทราบจำนวนกระสุน มาใส่กระสุน เอ้ยชิบหายแล้วไม่ได้เอา50มา เวนแท้ <laughs> เอาไงดีวะเนี่ย กูคงต้องใช้ AK อีกตามเคย เอ้ยเอางี้ ถอดกระสุนออก ถอดมากองรวมกัน โอเค stack รวม ยัดไว้ที่แม็กเดียว แก้ปัญหาเฉพาะหน้า โอเค ทีนี้ก็เอา อีกนัดหนึ่งใส่เข้าไป แม็กหนึ่งนัดยัดใส่กระเป๋า ยังไม่ได้ใช้ โอเค ถือ AK เดินเคลียร์ก่อน เท่าที่เราลองนั่งดูก็ไม่ได้ยินเสียงอะไรนะ รูดได้แหละ BM59 โอเค นี่คือบอท เอามาก่อน magazine 2แล้วก็กระเป๋า สกอตเทป โอเค ไม่มีอะไร อีกซากหนึ่ง เอาซากผู้เล่นก่อน ค่อยๆย่อง ฟังเสียง ตอน loot เนี่ยอันตราย M14 ว่ะ กูเอา M14 ดีกว่า M14 ไม่มีแม็ก หมวก quest ผมมีให้เก็บหมวก นี่เรายิงคนญี่ปุ่นตายเนี่ย ชื่อภาษาญี่ปุ่นมาเลย ก็ว่าทำไมแม่งไม่ยิงสวน ปืนมันไม่มีแม็ก โอเค M14 2 แม็ก T85 อีก32 แม็กเก็บไป ในกระเป๋า ชุดปฐมพยาบาล <laughs> อิ่มๆเลยเว้ย ตานี้ ที่ต้องทำก็แค่ อย่าตาย magazine เก็บไป เอา M14 ขึ้นมือ ยาแก้ปวด ไป แม็ก M14 ขึ้นเชสเล็ก เอาชุดปฐมพยาบาลลงมา เอาแม็ก M14 ขึ้นไป วางแนวนอน โอเค จบ เดินทางต่อได้ เช็ค แม็กเปล่า สลับ เท่าไหร่วะ เต็ม 20 นัด สบายใจ เฮ้ย เสียงฝีเท้า อยู่แถวนี้ เชี่ยน้ำหนักกูเต็มด้วย ยังไงดีวะเนี่ย เจอละ วิ่งขึ้นเนินเหรอจ๊ะ เดี๋ยวเช็คตัวรอบๆก่อน มีใครตลบหลังกูได้ไหม ถ้ากูลั่นไกล ไม่มีนะ โอเค ประชิดช้าๆ ขวามือ ตรงนี้ ยัดเข้าไปเรียบร้อย คนหรือบอทวะ ยังได้ยินเสียงอยู่ ยังไม่หมด เฮ้ย เฮ้ย ขวาขวา เย็ดเข้ มากับเพื่อน เปลี่ยนแม็กก่อนเลย กูมีเพื่อนวิ่งมาพอดี ทำไมมึงกลับมาคนเดียว ไอ้สองคนนั้นตายหาแล้วเหรอ <laughs> ดีนะกูไม่ไปตามมัน ไม่งั้นรู้เรื่อง ลูกซอง ตะเกียง เอาไปเผื่อขาย มันไปละ ศพบนมีของดีไหมเอ้ย เสียงปืนเว้ย ไกลอยู่ ไม่น่าเป็นไร 1911 เอาหมวกเก็บไปด้วย ผมมี quest เก็บหมวก หมวกอะไรก็ได้ โอเค เรามีอีกที่หนึ่งที่ต้องไป 300 เมตร น้ำหนักเยอะเกิน เดินทางโคตรยาก เฮ้ย คนแน่นอน ทรงนี้ยังไงก็คน ยิงอัดเข้าไป ตาย <laughs> M14 แม่งเอาอยู่จริงวะ ในแมปอย่างนี้ M14 มือสองด้วยนะ ไปโดเข้ามา ครึ่งแม็ก 10 นัด ได้อยู่เช็คตามน้ำหนัก ข้างหน้า พูดอย่างนี้บอทแน่นอน มันน่าจะวิ่งเข้ามายิงบอท ไม่ตาย ข้างหลัง headshot ล่วง มาไหม มีโยกซ้ายโยกขวา ลูกเล่นเยอะจริงนะมึง ตายสิวะ ไง มา เข้ามา หมดยัง <laughs> เปลี่ยนแม็ก โอเค นิ่ง เงียบ สงบมาก ผมชอบแมปนอชลิดมากเลย มันแบบยิงไกลอะ ด่านยิงไกล วัดสายตาดิ อาศัยฟังเสียงเป็นหลัก โอเค ศพช่างแม่งแล้วกัน ของเต็มแล้ว น้ำหนักเกิน คงต้องยอมทิ้งบางอย่าง เอาไปหมดเคลื่อนที่ช้าแล้วมันเสียเปรียบ เดี๋ยวโดนเก็บ ไอ้นี่คนวะ กูว่าคนแน่ๆ พฤติกรรมอย่างนี้ นั่นไง มี dog tag <laughs> ชื่ออะไรวะ RF Johnny เก็บไป AKM เอาแม็กมา แต่งเต็มซะด้วย ไม่ขออะไรมาก กูขอดอทมึง โอเค สาแก่ใจ โมซินแหมเล่นไรเฟิลซะด้วยนะ แบบนี้อย่างว่า มันเป็นทุ่งกว้างๆ เล่น sniper สนุก โอ้โห อาหาร ทั้งอาหารและยา และ magazine ยาเม็ดสีทอง โอ้เชี่ยกูต้องทิ้งของไม่ใช่เหรอ นี่กูเก็บเพิ่มเพียบเลย นี่อะไรอะ gingerbread ขนมผิง ตะเกียงทิ้งไปเลยกัน เอาขนมผิง กระเป๋ามีอะไรบ้าง เฮ้ย อะไรวะเนี่ย chest เล็กป่ะ ม้วนๆ เงิน มีเงิน 1,700 โอ้ยเสร็จโจร มึงฟาร์มมาอิ่มๆเลยนี่ว่ะ <laughs> ไอ้เชี่ยไม่มีช่องเก็บแล้วว่ะ เอาไงดี ต้องยอมแลกแล้วว่ะ เคลียร์ space หน่อย Winter Camping รักพี่เสียดายน้อง แต่ก็ต้องตามนั้นแล้ววะ ไปเถอะ ครึ่งแม็ก เปลี่ยนเลย เต็มปะไอ้เชี่ยเกือบหมด ไม่ได้ ต้องเอากระสุนใส่ ซึ่งกระสุนสำรองกูไม่มี เจริญพร เอาไงวะเนี่ย เปลี่ยนไปใช้ AK แล้วกัน โอเค เดินทางต่อได้ ไปหาไอ้เบอร์หนึ่ง อีก170 เมตร โอเค กูมาถึงละ ภารกิจเสร็จสิ้น ทีนี้ก็ต้อง extract ออกไปอย่างมีชีวิต ไง มึงจะไปกับกูไหม ไอ้หมายเลขหนึ่ง มีไมค์ไม่สื่อสาร อ่ะ กูกดไลค์ให้ โอเค อ่ะ กูไปด้วย คุ้มกันกูด้วยแล้วกัน น้ำหนักตัวกูเยอะ วิ่งตาม กูแม่งวิ่งผิวจังวะ ชิแม่งไม่รอกูเลย วิ่งเร็วนี่ใช่สิ เฮ้ย เสียงปืน190แถวนี้แถวนี้205เห็นเป้าหมายชัดเจน Headshot จบ ไปต่อได้ ตามไอ้เบอร์หนึ่งไป ผมต้องทิ้งของแล้ววะ โอเค เคลียร์น้ำหนักออก ระหว่างเคลียร์ก็ขายของหน่อย ช่วงนี้กำลังมีกิจกรรมเบรกร้อยเอาล้านนะครับ แจกจริงเงินจริง รางวัลมูลค่ารวมมากกว่า1 ล้าน ไปโดนกันได้ เผื่อรวยไม่รู้เรื่อง จะเข้าร่วมแบบกลุ่มหรือแบบเดี่ยวก็ได้นะครับ ไปที่หน้าเมนูเกมแล้วก็กดเข้าไปสมัครได้เลย กรอก ID ตัวเองลงไป มีจัดแข่งทุกวันศุกร์และวันเสาร์นะครับ สามารถเข้าไปติดตามชมได้ที่เพจ Arena Breakout รวมทั้งข่าวสารข้อมูลเพิ่มเติม โอเค น้ำหนักเบาละ กลับมาพิ้วเหมือนเดิม ไปจุด extract เหลือคนเดียวจริงๆว่ะ ไอ้สองตัวนั้นตายแล้ว ดีนะเริ่มเกมมากูไม่ไปกับมัน แยกมาเดินคนเดียว โชคดีไป จุด extract อยู่ข้างหน้า ไม่มีคนดักใช่ไหม คิดว่าไม่ เฮ้ย มีว่ะ อ๋อ ไม่ใช่เว้ยศพ อดีตคนดักแล้วมั้ง กลายเป็นปุ๋ยไปละ5 วิ ไม่มีใครซุ่ม ไม่มีใครยิงใส่ เคลียร์ จบ <laughs> ฮ่าฮ่า ได้มาเพียบ ไหนดูสถิติหน่อยซิ เราฆ่าใครไปบ้าง มี operator kill ด้วย มาตรงนี้นะ จัดการด้วยปืนพก sniper ไป1ตัว bot kill bot kill อีกแล้ว แล้วก็ตรงนี้ก็ผู้เล่นอันนี้ RF Johnny ไอ้นี่ Headshot อันนี้ bot kill bot kill อีกตัวหนึ่ง โอเค สวย bot kill เพียบ ไป เก็บผู้เล่นไปได้2ที่เหลือ bot ล้วนๆ <laughs> ก็ยังดี ทั้งหมด8 kill ปลดล็อกคลังแสง เดี๋ยวต้องลองโดนซะหน่อยแล้ว <laughs> เข้า4รอด2ขอบคุณครับ อย่าลืมไปโหลดมาเล่น Arena Breakout ลิงก์อยู่ด้านล่างแล้ว Hell yeah.